ลูกค้าประจำ เขาบอกว่าที่นี่มีลูกค้าประจำที่เป็นแบบคนใหญ่คนโต จริงไหมครับ?
คนใหญ่คนโตเหรอคะ มันก็มีบ้างพี่ แต่ว่ามันก็มีทุกระดับเลยพี่ ทุกระดับเลยจริง ๆ เพราะว่ามันมีหลายแบบเลยที่เขาจะต้องมาให้เรา entertain แล้วก็ต้อง entertain เขา ถ้าเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว เขา เขาเชื่อมั่นในตัวเรา เขามีลูกค้าที่ต้อง อย่างที่บอกว่าเซ็นสัญญา เขาจะพามาหาเราอยู่แล้ว เพื่อไว้ใจแล้ว หนึ่ง save งบประมาณ save ว่าแบบพี่ปุ้มวันเนี้ยเราต้องจบที่ สามหมื่น ห้าหมื่น ช่วยได้ไหม มันก็เราดูแลกันมานาน เราก็จบให้เขาได้ งานก็จบ อะไรก็จบ ทุกอย่าง Happy Ending
เออ
ค่ะ
เข้าใจครับ
มันมี มันมีทุกแบบ
มีทุกแบบ
ทุก
ลองจำแนกทีได้ไหมว่า เอ่อ ลูกค้าประจำที่เป็นคนใหญ่คนโตเนี่ยมีอะไรบ้าง แยกให้หน่อยอันนี้อยากรู้มากเลย
อา แยกแบบยังไงพี่?
แบบว่าอาชีพก็ได้ ตำแหน่งก็ได้ เอาแบบที่คนคุ้นเคย นักข่าว ช่องดังเอ่อนายแบบ
มีหมดเลยพี่
สมมุติ ดารา นักร้อง
มีดารานักร้องพิธีกร
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะ มีดารา
อา ค่ะ
มีอะไรอีกนะครับ
พิธีกร
อืม
ดาราเนี่ยเริ่มส่วนน้อยแล้วค่ะพี่ แล้วก็นักร้องก็มีบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างน้อยอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
นักการเมือง
นักการเมืองเหรอคะ ก็มีบ้างค่ะพี่ มี มีบ้างที่เขาต้องแบบมีคนเชิญ เขาต้องมาคุยงาน คุยนั่นคุยนี่เนาะ เพราะว่าแหล่งสถานที่เรามันเป็นครบวงจรอยู่แล้วพี่ มีทุกอย่างอะ คุย มีคุยงาน มี มีเด็ก entertain มีคาราโอเกะ มีเซานา มีจากุซซี่ ให้เขาได้ผ่อนคลาย มัน อืม เรามีทุกอย่างค่ะ จบครบวงจรใช่ค่ะ
จบในที่เดียว คือที่สร้างความสุขเลย
ใช่ค่ะ จบ
เออนี่ต้องมากับพี่ปุ้ยนะเนี่ย
จบเลยค่ะ ค่ะ